องจ๋า ยายทุ่มมา อันถ่ายรูปอัน ทุ่งดอกปอเทือง อยู่บ้านกุลิงอพี่น้องขาบ้านยายทุ่มใกล้ๆบ้านยายทุ่มนี่แหละ ทุ่งดอกปอเทืองบ้านยายทุ่มนะคะ บ้านกุลิงอผู้ใดสนใจมาถ่ายดอกไม้สวยๆเด้อค่ะเด้อ พี่น้องคะเพิ่นให้ถ่ายฟรีเด้นี่เพิ่นให้เซอร์ฟรีพี่ น่าสวยมากเลย ทุ่งดอกปอเทืองนะคะ ทุ่งดอกปอเทือง สวย สวยพี่น้องสวย สวยมากเลย ทุ่งดอกปอเทืองพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ยายทุ่มเลิกงานไว้เนาะ ยายทุ่มก็เลย ได้ยินน้องว่าเพิ่นปลูกดอกปอเทือง ดอกดอกดอกปอเทืองน่ะมันบำรุงดิน เพิ่นปลูกเนื้อที่ประมาณสิบไร่นี่แหละพี่น้อง งามงามสุดลูกหูลูกตามื้อนี้ยายทุ่มเลิกงานไว้เนาะ ยายทุ่มก็เลยมาขอถ่ายรูปเพิ่นพี่น้องคะ เส้นทางระหว่างบ้านสีเชียงใหม่ ไปหาบ้านกุลิงอพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาเที่ยว เพิ่นว่าเสียให้เพิ่นว่าเสียให้เสียบัตรจักบาทพี่น้อง มาถ่ายรูปฟรีได้เด้อพี่น้องคะ เนี่ย ทุ่งดอกปอเทืองเนื้อที่สิบไร่ ระหว่างบ้านสีเชียงใหม่ กับบ้านกุลิงอนะคะตำบลนาดีค่ะ สนใจถ่ายรูปต้นดอกปอเทืองได้ เพิ่นปลูกเพื่อจะบำรุงดินพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยพูน่ะ พี่น้องคะ เด็กน้อยก็มาด้วย เด็กน้อยก็มาด้วยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ พูน่ะพี่น้อง หลาย เยอะแยะเลยพี่น้อง อันนั้นสงสัยสิเป็น อ่า บ้านสวนเพิ่นคือใดบุนี่ ที่เพิ่นล้อมหัวไว้เนาะ อาจจะเป็นบ้านสวนเพิ่น อันนี้ยายทุ่ม อ่า อันหันให้ เอฟ ซี เบิงพี่น้องคะ สงสัย อ่า เพิ่นกะสี ดอกร่วงโรยไปแน่แล้วเนาะ เพราะว่า มัน โดนแล้ว มันออกดอกโดนแล้วน้องสาวยายทุ่มส่วนมานะยายทุ่มบอกบ่มีเวลาเฮ็ดแตงานพี่น้อง ยายทุ่มเฮ็ดแตงานบ่มีเวลา ช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทุ่มนอนหน้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะค่ะพี่น้องพุ่น ตะเว้น แดดลำไร สวยพี่น้องคะเพิ่นให้เขามายางถนนนี่กะรถกระบะ เที่ยวใดเด้พี่น้องรถกระบะก็เที่ยวใด พี่น้องสวยสวย นี่ค่ะทุ่งดอกปอเทืองเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ระหว่างบ้านสีเชียงใหม่ กับบ้านกุลิงอตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ พี่น้องคะ สวยมากเลย เพิ่นเพิ่นปลูกเพื่อว่าจะบำรุงดินเด้อค่ะพี่น้อง ดินเฮาบ่ดีจังสี่นะเพิ่นก็ปลูกแล้วก็ไถกบ เพื่อจะบำรุงดินเนาะ ตามตามศาสตร์ของพระราชาของเฮาในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นเพิ่นบอกมาเนาะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดตามรอยพ่อหลวง รัชกาลที่เก้าของเรา ปลูกต้นปอเทือง แล้วก็ไถกบ ดินเฮาก็จะงามพี่น้องคะ เด็กๆเยอะแยะเลย คนถ่ายรูปก็เยอะแยะ
แล้วตู้พายรูปบอเดี๋ยวถ่าย
อันนี้สงสัยสิเป็นบ้านสวนเพิ่นเนาะ ยายทุมบ่บ่ใครได้มาทางนี้ช่วงนี้ เฮ็ดงานได้ ห้าหกเดือนแล้วบ่บ่ใครมีเวลามา
มันเอาในปากหนูไม่กินหนูอมแล้วบอก
โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ค่ะเด็กๆ คุณน่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนั้นยายตุกยายตุกสายห้า อันนี้ยายสอนก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนั้นน่ะยายล่ามักมวน อันเว้าอยู่นี่กับยายทุมนอนนาพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เนเด้อพี่น้องค่ะ ใช่สวย
ตรงไหน
ตรงนู้น สวยมากเลย อันนี้กำลังแอกแอกท่านะคะ เสื้อฟรีนะคะ
สอง สาม
โอ้โหท่าแอกแอกท่าพี่น้อง สวยมากเลยยายลา
เฮ้ยแม่ไม่ดอกสีม่วง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของยายทุมนอนนาด้วยนะคะ นานๆยายทุมจะได้มาอัดวิดีโอลงให้ เอฟ ซี ดูเนาะยายทุมไม่มีเวลา ทำแต่งานค่ะ อันนั้นสงสัยสิเป็นบ้านสวนของเพิ่นนะพี่น้องนะเพิ่นเลี้ยงงัวน้ำพร้อม สวยมากเลยพี่น้องเด็กๆชอบ เพิ่นปลูกเพื่อจะบำรุงดินเนาะพี่น้องคะ ปลูกต้นปอเทือง แล้วก็ไถกบ บำรุงดิน ดินเสื่อมคุณภาพเนาะพี่น้องคะเฮาใส่แตสารเคมีหลายเฮาบ่ บ่ได้บำรุงดิน อันนี้เพิ่นเฮ็ดตามศาสตร์พระราชาเลย
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายสิลูก สวัสดี เอฟ ซี แม่ทุมหน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายทุมนอนนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ